อ้าวชิบหายละยังไม่ได้สั่งเลยยังไม่ได้สั่งเลยนะคนดูโอ้ my god ตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลยคนดูน่ารักมากนะคะไม่มีใครเกลียดเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีใครเกลียดเลยนะคะเนี่ย
21568847เราจะมาทำกิจกรรมดวลปืนกันนะคะเข้ามากันได้เลยนะคะมาได้เลยค่ะมาได้เลยโอเค ไปกันเลยค่ะ let's go เก็บปืนได้แค่คนละหนึ่งกระบอกเท่านั้นนะคะฟังก็คือถ้าสมมุติว่าเธอถือมา2อันใช่ไหมเธอก็เอามาวางทิ้งเอาไว้ตรงข้างห้องก็ได้นะเอามาแบ่งเพื่อนไม่เป็นไรถ้าใครใจดีเนี่ยเธอก็เก็บมา2อันแล้วกันเผื่อเพื่อนไม่มีปืนเดี๋ยวพี่จะไปยืนรออยู่ที่บ้านกลางกิจกรรมนี้ง่ายมากรวมถึงอาวุธระยะประชิดด้วยนะคะไม่ต้องเก็บมาพี่จะบอกกติกาห้ามหมอบห้ามคานห้ามนั่งโอเคป่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
แล้วห้ามเล่นไอวอลงตรงไหนก็ได้ค่ะแล้วเธอรีบกลับมาที่บ้านกลาง ลงตรงไหนก็ได้เพื่อไปเก็บปืนแต่ถ้าเธอลงที่พี่กันหมดเนี่ยปืนมันจะไม่พอลงเนี่ยมิยาสกิหรืออะไรแถวๆนี้ก็ได้แล้วก็ขนสลิงมานะคะอนุญาตให้ใส่เสื้อเกราะได้นะแล้วแต่เลยว่าใครจะเก็บได้หรือไม่ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดให้ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้เวลานะคะค่ะไม่ต้องรีบมาเธอไปฟาร์มเอาของมาเล่นก่อนก็ได้นะ บ้านนี้มีปืนด้วยเดี๋ยวพี่เก็บปืนไว้ดีกว่า ใครที่หาอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ย มาเจอกันที่ห้องเชือดแห่งนี้นะคะ มาเลยฮะ เอามาแล้วยังคะสีแดงอยู่ฝั่งนี้อ่ะมีวงบีบด้วยอ่ะไม่ทันแน่เลยอ่ะ ไม่ได้แล้วว่ะค่ะไม่ได้แล้วว่ะ อย่ายิง อย่ายิงได้เปล่าพี่เอง มาค่ะคนดูมาเดี๋ยวเราไปหาห้องทำใหม่ เฮ้ยไปหอนาฬิกาไปหอนาฬิกาไปหอนาฬิกาค่ะมา คือวงมันบีบอย่างนี้มันทำไม่ทันนะไปหอนาฬิกาจ้าอย่ายิงปืนเล่นได้ปะ ใครที่ยิงปืนเล่นนะคะพี่ขอให้ฟันหล่อปะ มานี่ค่ะห้องนี้ได้ปะ ห้องนี้ก็ได้มาเอามาเปลี่ยนเป็นห้องนี้ค่ะพอหรือเปล่าไม่รู้มายืนสองฝั่งเลย สีแดงสีแดงเฮ้ยจะยิงพี่ทำไมสีแดงยืนฝั่งนี้อย่าตัดเลือดดิสีแดงยืนฝั่งนี้ค่ะสีชมพูยืนฝั่งนี้เอาเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้ทำอ๋อ เอาสักทีเถอะนะขอร้อง คนดูคะ คนดูแบบ จะตายแล้วนะคะคนดูพี่บอกไปแล้วนะคะว่าอย่าเล่นไอวอลได้ไหมคนดูเลิกตั้งไอวอลได้ไหมคะไอวอลเขียวๆเนี่ยของใครเนี่ยฮะ อุ้ยขอโทษ ดีดีดีกิจกรรมนะ เข้าไปยืนสิคะไปยืนสักแถวหนึ่งไปสีแดงอยู่ฝั่งนี้ค่ะสีชมพูอยู่ฝั่งนี้เป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลยคนดูน่ารักมากนะคะโอ้โหกิจกรรมนี้เนี่ยพี่ต้องขอชื่นชมจริงๆนะคะเพราะคนดูพี่เนี่ยเชื่อฟังสุดๆไม่มีใครเกลียดเลยนะคะเนี่ยสุดยอดเลยนะ พี่ชื่นใจมากเลยค่ะ เอายืนให้เป็นแถวหน่อยได้ไหมคะเป็นแถวหน้ากระดานนะคะยืนหันไปฝั่งนู้นนะคะ สักทีสิคะ อย่าพึ่งเด้งเพื่อนพี่จะตายแล้วเนี่ยไม่ให้ปั๊มยานะฟังนะ ในระหว่างกิจกรรมเนี่ยจะไม่มีการปั๊มยาไม่มีการหมอบไม่มีการคลานแล้วก็ไม่มีการใช้วอลอย่าเปิดนะถ้าเธอเปิดเนี่ยมันจะยิงพืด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 เลย ฟัง ใครที่รู้ตัวว่าถือปืน2กระบอกเอาไปทิ้งข้างนอกค่ะ เข้าไปสิคะหนูไม่เข้าเหรอจะเล่นไหมเนี่ยหมวยคนนี้ จะเล่นไหมเนี่ย เฮ้ อ้าวชิบหายแล้วยังไม่ได้สั่งเลยยังไม่ได้สั่งเลยนะคนดู ไม่ก็ตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลยคนดูน่ารักมากนะคะไม่มีใครเกลียดเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีใครเกลียดเลยนะคะเนี่ย
ดีจริงๆคือแบบโอ้ยพี่ประทับใจมากเลยอ่ะคนดูวันนี้เนี่ยคนดูน่ารักมากๆเลยนะคะ ประทับใจสุดๆเลยค่ะกับกิจกรรมในวันนี้นะคะพี่ไม่เคยทำกิจกรรมอันไหนที่ประทับใจขนาดนี้มาก่อนนะ คนดูน่ารักมากแต่ละคนเนี่ยเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ นะ สุดๆเลยค่ะพี่บอกว่าไม่ให้ใช้วอเนี่ยก็ไม่มีใครใช้เลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่พี่มีความสุขที่สุดแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเย้ นะคะคนดูก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ ทำตัวดีมาโดยตลอดเลยนะเชื่อฟังพี่ทุกอย่างเลยใช่ไหมคนดู ทุกอย่างเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆเอาจริงๆอ่ะพี่อยากทำอีกรอบนึงว่ะอีกรอบนึงได้ไหม คนดูพอจะสัญญาได้ไหมคะว่าคนดูจะไม่ทำแบบอะไรที่มันแบบนั้นอีกอ่ะ จะสร้างให้อีกรอบหนึ่งรหัส1010นะคะเจอกันที่บ้านกลางเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิมเลยค่ะใส่ชุดเดิมเลยให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ21572417จะมีแค่คนที่แต่งตัวสีแดงกับสีชมพูเท่านั้นนะคะ ไป มาค่ะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะ พี่ก็ มีความคิดว่าคนดูพี่เนี่ยจะน่ารักน่ารักกว่าเดิมอีกใช่ไหมคะ คงจะดีใจมากๆเลยนะคะ ถ้าคนดูไม่เกรียน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไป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  สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่กำลังทำกิจกรรมดวลปืนระหว่างสีชมพูและสีแดงนะคะ พี่จะไปยืนรอที่บ้านหลังเดิมนะคะเป็นบ้านอาถรรพ์บ้านหลังนี้เนี่ยเขาว่ากันว่ามาทำกิจกรรมทีไรเนี่ยพังทุกที เดี๋ยวพี่จะเป็นคนที่ลบล้างอาถรรพ์นี้เอง ถ้าสมมุติว่าวันนี้กิจกรรมสำเร็จเนี่ยพี่ก็จะสามารถลบล้างอาถรรพ์ที่ผ่านมาได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนดูจะต้องช่วยพี่ด้วยนะคะ ถ้ารอบนี้สำเร็จเนี่ยรอบต่อๆไปก็คือสำเร็จตลอดไปเลยนะ มาพี่มีความเชื่อว่าดูพี่น่ารักเว้ย ดูพี่ไม่เกลียดหรอกนะ ไม่มีใครเล่นหรอกไอ้วออ่ะ จริงๆสำหรับใครที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะคะ รีบกลับมาที่บ้านหลังนี้อ่ะใครมาแล้วเธอมาทำตัวอย่างที่ดีดิสีแดงอยู่ฝั่งนี้ค่ะสีแดงอยู่ฝั่งนี้ ไอ้เคียวเนี่ยเอาเคียว ไม่เอาค่ะ พี่เขาเป็นปืนนะคะ ไม่เล่นเคียวค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าเอาอาวุธระยะประชิดอะไรมาเนี่ยเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะอย่าเอาไปทิ้งไว้ในห้องนู้นเดี๋ยวคนเก็บเล่น เอาเคียวไว้ตรงนี้เลยเร็วๆเข้า หรือใครที่มีปืนสองกระบอกเอาไว้บนโต๊ะนี้ค่ะเร็วๆมา เข้าเป็นสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวพี่จะเดินเช็คดูก่อนว่า ใครเก็บปืนมาสองกระบอกเอ้ยรอบนี้มาดีว่ะเฮ้ยจะไม่มีการคลานนะ ห้ามหมอบห้ามคลานแล้วก็ห้ามนั่งด้วยนะคะ เก็บปืนไว้ก่อนนานนะเอ้ยระวังระวังเอ้ยหยุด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 อย่ายังไม่เริ่มยังไม่เริ่มนะ ดูพี่ดูพี่ดูพี่นะคะ ยังไม่เริ่มค่ะดู stream ไปด้วย สีชมพูมีแค่นี้เหรอคะ เก็บปืนไว้ที่ด้านหลังก่อนอย่าถือปืน เก็บปืนไว้ที่ด้านหลังเดี๋ยวนี้ใครไม่เก็บพี่ยิงนะคะ เดี๋ยวพี่จะเดินตรวจสอบ เดี๋ยวพี่เดินตรวจสอบนะ ใครไม่เก็บปืนยิงนะคะ จะเก็บไหม ถ้าได้ยินเสียงปืนก็อย่ายิงตามเพื่อนนะโอ้ทำไมสีชมพูมันมีน้อยจังวะ เก็บปืน จะเก็บไหม มีปืนสองกระบอกด้วย ขอโทษด้วยนะคะ เอางี้แล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ สีแดง สีแดงเธอย้ายมาอยู่ฝั่งนี้หน่อยค่ะ มันดูไม่สมดุลสองคนนี้ไปโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วดูสมดุลแล้วอุ้ยรอบนี้คนดูน่ารักมากๆเลยอ่ะพี่น้ำตาจะไหลนะคะ คนดูฟังนะคะเอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะตั้ง ice wall ไว้ก่อนถอยก่อน เดี๋ยวพี่ไปตั้ง ice wall ตรงประตูก่อน ส่วนหน้าต่างเนี่ยไม่ต้องตั้งแล้วกันนะ เพราะว่าพี่จะดู เดี๋ยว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  อย่าออกมานะ อย่าออกมา เอ้ยเอ็งเพิ่งมาเหรอมาจากไหนเนี่ยโอเค อ่ะเข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ยอย่าออกมาข้างนอก อย่า เฮ้ยยังไม่ได้ให้ยิงเลยอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้โหอีกแล้วดู อย่า สุดยอดไปเลยนะคะคนดูพี่น่ารักอีกแล้วอ่ะ คือพี่จะไปหาคนดูที่น่ารักขนาดนี้ได้ที่ไหนเนี่ยฮะ หาไม่ได้แล้วจริงๆนะ คือพี่ยังคัดไม่เสร็จเลยรู้ป่ะคือพี่ยังไม่ได้เดินดูเลยว่าคนไหนถือปืน2อัน กำลังจะรอเพื่อนเขาวิ่งเข้าไปอยู่วงมันก็ยังไม่บีบจะรีบไปไหนเวลาก็มีให้ทำตั้งเยอะ สุดท้ายแล้วเฮ้ยอย่ายิงพี่ สุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน กดไลค์เป็นกำลังใจพี่เลยทุกคนคือแบบ ท้ออ่ะ แต่ก็ไม่โกรธนะ ไม่โกรธ วันนี้อารมณ์ดี คือตั้งใจว่าเนี่ยแบบถ้ากิจกรรมสำเร็จนะฉันจะแจกให้เลย10,000 เพชรฉันจะเติมให้เลยอ่ะ ที่น่าเสียดายนะคะที่คนดูเนี่ย ไม่แบบเคารพกติกาก็เลยแบบไม่ได้แจกเลย